ก็ว้ายแต่มันก็เยิ้มอยู่ไม่เยิ้มกี่โมง ในที่สุดก็ได้มาแล้วขนมเปี๊ยะเพชรสรินทร์อันนี้คือออกจากตู้เย็น แนะนำให้อุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ 30 วินี่ <laughs> อันนี้จะรีวิวฉบับคนที่ไม่ชอบกินขนมเปี๊ยะเลยตัดสินใจนานมากนะว่าจะซื้อไม่ซื้อจะซื้อไม่ซื้อดี แต่ว่ามันขึ้นฟีดเยอะเกินอะ นี่
ต้องกินแบบไม่อบเลยปะ
แข็งเป๊กเลยไม่อบอะไรเพิ่งออกจากตู้เย็น 30 วิแป๊บนึงเดี๋ยวมา มาแล้ว อันนี้ไปอบมาแล้ว
ที่เขาบอกอะ
อบตามที่เขาบอกเลย 30 วิเริ่มเลยนะ ตื่นเต้น
ไหนไม่เห็นเยิ้มเลย
วิไหนอะไม่เห็นเยิ้มเลย
เยิ้มปะแก
แต่ว่ามันก็ว้ายแต่มันก็เยิ้มอยู่ไม่เยิ้มกี่โมงสติลูกสติ
แม่บอกว่าสติสติเอาแม่ อร่อย
หวาน
คุณว่าน่าจะหวานอยู่เนาะ
ร้อนร้อนแต่สำหรับคนที่แบบไม่กินเปี๊ยะเลยอ่ะอันนี้อร่อยแป้งมันไม่แห้งคือแป้งมันบางมากอ่ะแล้วมันจะมีความแบบหนึบๆอ่ะตัวแป้ง
แต่ถ้าคนไม่กินหวานอะ
ถ้าไม่กินหวานไม่ต้องซื้อกินเพราะมันหวาน อันนี้เอา
เอาให้พี่มอสก่อน
อร่อยอร่อยจริงแล้วแม่ชอบด้วยนะฝอยทองแต่ว่า
เอาบอกให้พี่มอสก่อนไม่ได้หมายความว่าไม่
<laughs> ลืม
เออแล้วก็ไม่ตัดให้มุกเลยดิ
ขอโทษ
มันผสมกันนี่มันโอเค
แป้งของมันน่ะดี
อ๋อเออแป้งดี
แป้งดี
แป้งแบบหนึบๆอ่ะ
มีความเป็นโมจิโมจินะ
เออใช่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 มีความเป็นโมจิโมจิ
เพราะว่าแป้งมันน้อย
ลองสั่งเฝ้าไหลเลย เด